สวัสดีเนาะมื้อนี้เฮามาลมกันเรื่องที่น่าสนใจสุดๆ เป็นความลับที่มีอายุหลายกว่า สองพันห้าร้อย ปี เฮาจะมาแกะฮอยสิ่งที่เฮาขอเอิ้นแบบสมัยใหม่ว่า Algorithm ความฝัน ซึ่งเป็นระบบการวิเคราะห์ความฝันที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบไว้ โอ้โห เป็นระบบละเอียดจนบ่น่าเชื่อเลย เคยเป็นบ่แบบว่ากำลังนอนหลับสบายๆ แล้วก็ฝัน ฝันว่าแข้วหล่นออกมาหมดปากเลย สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางเดิกหัวใจเต้นแฮงเหื่อออกเต็มโต แล้วก็คิดไปต่างๆนานามันแม่นลางฮ้ายอีหยังวะ ความรู้สึกแบบนี้เชื่อว่าหลายๆ คนคือสิเคยเจอมาแล้ว แต่ฮู้บ่ว่าในทางพุทธศาสตร์แล้ว ความฝันบ่แม่นเรื่องงมงวย หรือว่าฝันแล้วต้องเอาไปตีเลขซื้อหวยเด้อ แท้จริงแล้วมันคือแนวคิดที่ล้ำสมัยหลาย เป็นคือกับวิทยาศาสตร์ทางจิตที่สามารถอธิบายการเฮ็ดเวียกของจิตใจเฮาได้อย่างลึกซึ้ง เอาละเฮามาเบิ่งแผนที่การเดินทางของเฮาในมื้อนี้กัน เฮาจะเริ่มจากคำถามพื้นฐานก่อนว่า ความฝันมันแม่นความเชื่อหรือวิทยาศาสตร์กันแท้ จากนั้นก็จะเข้าสู่หัวใจของเรื่องเลย คือการถอดรหัสสี่สาเหตุของความฝัน ไปเบิ่งตัวอย่างความฝันระดับโลก ลองเอามาเทียบกับจิตวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และสุดท้ายก็คือเฮาจะเอาเรื่องทั้งหมดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แนวใด พร้อมแล้วไปกันเลย เพื่อตอบคำถามนี้ เราต้องย้อนอดีตกลับไปในสมัยพุทธกาล ไปฟังเรื่องเล่าของกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่มีชื่อว่าพระเจ้าประเสนทิโกศล เรื่องมีอยู่ว่า ในคืนหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลฝันฮ้ายแบบติดต่อกัน โอ้โห สิบหก เรื่องในคืนเดียว พระองค์สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด พอไปปรึกษากับพวกหมอดูในวังคำตอบที่ได้รับก็ยิ่งให้เพิ่นย่านหนักเข้าไปอีก เพราะพวกเขาทำนายว่า นี่คือลางร้ายใหญ่หลวง ต้องเฮ็ดพิธีฆ่าสัตว์เป็นร้อยร้อยตัว เพื่อบูชายัญ แต่โชคดีที่พระนางมัลลิกาเทวี ผู้เป็นมเหสีที่ฉลาดหลักแหลม ได้ทูลแนะนำให้ไปขอคำปรึกษาจากพระพุทธเจ้าก่อน และนี่แหละคือคำตอบที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย พระพุทธเจ้าได้อธิบายว่า ความฝันทั้ง สิบหก อย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวพระองค์เลยแม้แต่น้อย แต่มันคือภาพสะท้อนของอนาคต เป็นนิมิตที่บอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคต่อไป เป็นสัญญาณเตือนถึงความเสื่อมถอยทางศีลธรรมของสังคม นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเรียกว่า Algorithm ความฝันนั่นเอง เอาละ มาฮอดแก่นของเรื่องแล้ว พระพุทธเจ้าได้วางระบบการวิเคราะห์ความฝันไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มจากการแยกสาเหตุของความฝันออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ที่เอิ้นว่าสุปินเหตุสี่ สาเหตุที่ หนึ่งธาตุกระโขบว่าแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือ ร่างกายของเรากำลังไม่สบาย เช่น ตอนที่เราเป็นไข้อาหารบ่ย่อย หรืออาจจะกินหมูกระทะมาหนักโพดก่อนนอน ร่างกายที่ไม่สมดุลนี้แหละที่ทำให้เราฝันแปลกๆ สอง อนุภูตปุพพะ คือตอนที่จิตของเราคิดวนเวียนกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งหลายเกินไป เช่น เรื่องเวียก เรื่องความรัก พอเราหลับจิตมันก็เอาเรื่องเก่านั้นมาฉายซ้ำเป็นหนังในความฝัน สาม. เทวโตปสังหาระ อันนี้เป็นความเชื่อ เช่น ความฝันที่เกิดจากเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเหตุ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สาเหตุที่ สี่ นี้เอิ้นว่าปุพพนิมิต อันนี้แหละคือความฝันที่เป็นลางบอกเหตุของแท้ เป็นความฝันที่เกิดจากกรรมที่เราเคยเหตุไว้กำลังจะส่งผล พระพุทธเจ้าสอนว่าในบรรดาสาเหตุทั้ง สี่ นี้ มีเพียงประเภทสุดท้ายนี้เท่านั้นที่เป็นความจริงและเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหัวใจของ Algorithm นี้ก็คือการเรียนรู้ที่จะคัดกรอง เราต้องแยก สาม สาเหตุทำอิฐที่เป็นคือกับสัญญาณรบกวนออกไปให้ได้ เพื่อจะได้ยินสัญญาณสำคัญที่มาจากสาเหตุที่ สี่ นี้อย่างชัดเจน แล้วตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความฝันประเภทปุพพนิมิตนี้มันหยัง ก็คือ ปัญจมหาสุบิน หรือ ห้า ความฝันอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายสิทธัตถะ ในคืนก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ความฝันทั้ง ห้า นี้เปรียบเหมือนแผนแม่บทหรือ blueprint ของพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลย ฝันที่ หนึ่ง ที่เห็นโลกทั้งหน่วยเป็นเตียงนอน ก็ทำนายว่าพระองค์จะได้เป็นศาสดาเอกของโลก ฝันที่ สอง ที่เห็นหญ้าคางงอกออกมาจากสะบือ ก็คือการค้นพบทางสายกลาง หรืออริยมรรคมีองค์ แปด นั่นเอง แต่ละความฝันล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์จะทำหลังจากตรัสรู้ บัดนี้หลังจากที่เฮาเห็นตัวอย่างความฝันที่เป็นพิมพ์เขียวของการสร้างสรรค์แล้วเฮาลองย้อนกลับไปเบิ่งความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลกันอีกครั้ง เพราะความฝันของพระองค์ก็เป็นการทำนายคือกัน แต่ว่ามันเป็นการทำนายถึงความเสื่อมของสังคม ลองเบิ่งตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดอันหนึ่งเนาะ ในฝันพระองค์เห็นสิ่งที่มันผิดธรรมชาติสุดๆ คือหน่วยน้ำเต้าแห้งๆที่ตามปกติมันต้องลอยน้ำ แต่ในฝันมันกลับจมลงไป ในขณะเดียวกันก้อนหินหนักๆที่ควรจะจมกลับลอยอยู่เทิงหน้าน้ำสบายเลย พระพุทธเจ้าทำนายว่านี่คือภาพจะบอกว่าในอนาคต คนบ่ดี คนบ่มีคุณธรรมจะได้รับการยกย่อง ส่วนคนดีมีปัญญาจะถูกกีดกันดูถูก หัวใจของมันก็คือการกลับตาลปัตรของธรรมชาติ เมื่อใดที่สังคมยกย่องสิ่งที่ควรต่ำและดูถูกสิ่งที่ควรสูง นั่นแหละคือสัญญาณของความเสื่อม เอาล่ะบัดนี้เฮาลองวาร์ปข้ามเวลา สองพันห้าร้อย ปี มาเบิ่งกันว่า Algorithm ความฝันแบบโบราณเนี่ยมันเชื่อมโยงกับแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่ได้แนวใด สิ่งที่น่าทึ่งหลายก็คือ แนวคิดเรื่องภวังคจิตในพุทธศาสตร์ที่เปรียบคือกับซางเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ของจิตเฮา มันมีลักษณะคล้ายกับแนวคิด จิตให้สำนึกส่วนรวมของคาร์ล จุง นักจิตวิทยาชื่อดังหลาย แต่จุดที่ต่างกันแบบสุดขั้วก็คือ เป้าหมายสูงสุด จิตวิทยาของจุงมุ่งไปที่การสร้างตัวตนให้สมบูรณ์แบบ ในขณะที่พุทธศาสตร์ มุ่งไปที่การทำความเข้าใจว่า ตัวตนที่เฮายึดมั่นนั้นไม่มีอยู่จริง หรือที่เอิ้นว่าอนัตตา มาฮอดนี้คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเฮาจะเอาความรู้สุดยอดเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเฮาได้แนวใด มาเบิ่งขั้นตอนง่ายๆนำกัน ระดับที่ หนึ่ง ให้เป็นนักวิเคราะห์ความฝันของตัวเอง เวลาฝันฮ้ายตื่นมาปุ๊บอย่าฟ้าวตกใจ ลองใช้หลักสี่สาเหตุมาถามตัวเองก่อนเลย เอ๊ะเมื่อคืนเฮาบ่สบายวะธาตุกับโคก หรือว่าเฮากำลังเครียดเรื่องเวียกอยู่อนุภูตับบุพะ แค่นี้ก็ซอยได้หลายแล้ว ระดับที่ สอง ใช้ความฝันเป็นแว่นส่องเบิงจิตใจ ถ้าเฮาสังเกตเห็นว่าเฮาฝันเรื่องเก่าๆซ้ำๆ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกของเฮากำลังพยายามบอกอย่างบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้น และระดับสูงสุดคือการฝึกสติ ยิ่งเฮามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันหลายเท่าใด จิตก็จะปรุงแต่งน้อยลง ซึ่งมันจะส่งผลต่อความฝันของเฮาโดยตรงเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจก็คือ เป้าหมายของการฝึกฝนนี้บ่แม่นการพยายามที่จะบ่ฝันเด้อ แต่มันคือการฝึกให้เฮามีสติฮู้ทันว่า อ๋อ อันนี้มันก็แค่ความฝัน มันเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งของจิตที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คือกับก้อนเมฆเทิงท้องฟ้า เมื่อเฮาเบิ่งมันแบบนี้ได้บ่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายส่ำใด มันก็บ่สามารถมาเฮ็ดให้จิตใจของเฮาหวั่นไหวได้อีกต่อไป
และสุดท้ายขอฝากคำถามที่น่าคิดไว้ ในเมื่อปรัชญาพุทธศาสตร์สอนว่า ทั้งความฝันในยามหลับ และสิ่งที่เราเอิ้นว่าความเป็นจริงในยามตื่น ต่างก็เป็นสิ่งที่จิตของเราสร้างขึ้นมาคือกัน คำถามก็คือ แล้วสองอย่างนี้มันต่างกันแท้ๆบ่อนไหน